อ่าก็สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สุขุสุขคนเป็น ก็คลิปนี้คลิปนี้นี่จะมาพูดถึงไอ้ วิธีการคัดพันธุ์ข้าวพี่น้อง เออคัดพันธุ์ข้าว เออการวิธีการคัดเบื้องต้นพี่น้องคัดเบื้องต้น ก็คือเบื้องต้นเนี่ยพี่น้อง คือมันมันถ้าจะคัดนะสำหรับเห็ดข้าวแนวเนาะเออคัดสักแปลงหนึ่งหรือไม่ก็คัดประมาณสักเอาที่เราคิดว่า จะพอทำข้าวแนวนะพี่น้อง คือช่วงนี้คือสำคัญมากเลยเนี่ย เนี่ย อันดับแรกนี่ ข้าวที่มัน เป็นข้าวปนหรือว่าข้าวที่มันไม่ใช่ ไอ้ ไม่ใช่ข้าวมะลิหนึ่งศูนย์ห้านะพี่น้อง มันสีสูงยาวกว่าหมู่ อืมเฮาเฮาสังเกตง่ายๆเลยพี่น้องสังเกตง่ายๆเลย อืม อย่างเช่นเดี๋ยวสิยกตัวอย่างให้เบิ่ง เนี่ยเนี่ย เหมือนตัวนี้เนี่ยพี่น้อง เนี่ยเหมือนตัวนี้ มันสีสูงกว่าหมู่เออสูงกว่าเพื่อนเนี่ยอืม อันนั้นคือสันนิษฐานไว้เลยว่า มันไม่ใช่ข้าวที่เราต้องการ อืม บางทีก็มันจะเป็นเม็ดสีแบบสีแดงๆเออเม็ดแดงเม็ดสั้นนะมันสีมันสีโผล่ขึ้นมาสูงกว่าหมู่เลยคือจังตัวนุ่นเห็นปะ ตัวนุ่น เนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยเนี่ย เนี่ย แบบนี้นะเฮาย่างลงไปเด็ดเลยพี่น้องลงไปเด็ดออกเลย เออคือมัน บางคนก็สิบอกว่าโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไปรอคัดเอาตอนที่เราเกี่ยวก็ได้เออคือตอนที่เราเกี่ยวนะเวลาข้าวมันสุกนะพี่น้องข้าวมันสุกเนี่ยเม็ดมันจะสีเหลืองเหมือนกัน เออพอเม็ดมันสีเหลืองเหมือนกันนะเฮาสิเบิ่งยากพี่น้องเออขั้นตอนเบื้องต้นนี่ ข้าวปนหรือว่าข้าวแปลกปลอมหรือว่าข้าวนกอะไรอย่างซุมนี้นะ เออเราเราเริ่มคัดเลยพี่น้องเราเริ่มคัดในช่วงนี้เลยเออเพราะว่าข้าวนกหรือว่าข้าวปนหรือว่าข้าวสายพันธุ์อื่นที่มันปนมามันเราจะดูง่ายในช่วงนี้พี่น้องเพราะว่าอย่างเพราะว่า มันเริ่มออกพี่น้องเออแล้วก็มันจะสังเกตรวงที่ง่ายกว่าเออคัดไปเรื่อยๆพี่น้องเออคัดไปจนถึงนู่นแหละเออตอนเก็บเกี่ยวเออตอนเก็บเกี่ยวก็เราก็คัดอีกทีนึงเออ คือ ไอ้คือว่าเนาะคือในในในยุคปัจจุบันนี้นะ คือการคัดพันธุ์ข้าวนี่ ถ้าจะให้ชัวร์ถ้าจะให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย ผมว่าเกี่ยวมือเอาพี่น้องเออเกี่ยวมือเอาเออประมาณสัก ยี่สิบห้ามัดเออยี่สิบห้ามัดก็ได้แล้วหนึ่งกระสอบนะพี่น้องเออเราเราไม่ต้องไปคัดเยอะหรอกคัดเอาแค่คัดข้าวร้อยเปอร์เซ็นต์แค่ แค่กระสอบเดียวกับพ่อเนี่ยเนี่ยคือจังตัวนี้ เห็นไหมนี่พี่น้อง เนี่ย เห็นไหมเนี่ย มันจะมองเห็นชัดเลยเห็นบ่ เออมันมันสีสูงกว่าหมู่เออมันสีสูงกว่าหมู่แล้วก็สีมันก็สีแปลกกว่าหมู่ เออเพราะฉะนั้นนี่ ถ้าใครที่คัดได้ในช่วงนี้นะลงไปคัดโลดพี่น้องเออลงไปคัดเลยเออคัดเฉพาะที่เราคิดว่าเราจะเอาให้มันได้กระสอบหนึ่งนะเออลงไปยางเลยลงไปยางไอ้คัดเลยเออเพราะว่า ถ้าเราจะไปคัดช่วงบอกว่าเกี่ยวก่อนค่อยคัดเอานี่ มันเบิ่งยากพี่น้องเออมันเบิ่งยาก เออเพราะฉะนั้นก็ ถ้ามีเวลาเนี่ยข้าวกำลังถอดรวงนี่ ถ้ามันเป็นข้าวปนมันมันสิเบิ่งง่ายพี่น้องมันจะดูง่ายเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูฝั่งเดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้นี่ปนเยอะพี่น้อง ปนเยอะเลยคุณนะ มันสิสูงกรูกิเรกว่ามูเห็นบ่ เห็นไหม ไอ้ที่มันสูงสูงกว่าเพื่อนนะอันนั้นล่ะคือข้าวปนแล้วแหละพี่น้อง เนี่ยเห็นไหม เนี่ย สูงกว่าเพื่อนเลยนี่เห็นบ่ เห็นบ่เห็นตัวนี้ไหมเห็นบ่ สูงกว่ามูเลยเนี่ยอันนั้นคือมันข้าวปนพี่น้องเออข้าวปนแล้ว อืมคือสันนิษฐานไว้ก่อนเลยไอ้ข้าวที่สูงกว่าเพื่อนนี่ห่วงรวงไม่เหมือนเพื่อนนี่นั่นล่ะคือข้าวปนพี่น้อง เออสำหรับใครที่สิคัดข้าวเหนียวกะ ลงไปเลยพี่น้องลงไปเกี่ยวออกเออคือผมก็คัดเหมือนกันปีนี้แต่ผมคัดไม่เยอะคัดเอาแค่ คัดเอาแค่ประมาณสัก ยี่สิบห้ามัดพี่น้องเออยี่สิบห้ามัดเออมัดหนึ่งก็ห้ากำมือเออห้ากำมือมัดหนึ่งนะห้ากำมือเออถ้ายี่สิบห้ามัดก็พี่น้องก็คูณบ่เหงาเออมันได้กระสอบหนึ่งพอดีพี่น้องเออประมาณยี่สิบห้ามัดนี่มันมันได้กระสอบหนึ่งกระสอบปุ๋ยหนึ่งพอดีเลยนะ อืมเพราะฉะนั้นก็ ใครที่ ยังไม่รู้วิธีกำจัดวิธีการคัดข้าวเบื้องต้นก็ ก็คือช่วงนี้เลยพี่น้องสังเกตเบิ่งไปหน้าดูๆพี่น้องมันมันจะโผล่ขึ้นมาทุกวันนั่นแหละเออไม่ใช่ว่าคัดครั้งเดียวจบนะเออคัดเข่านะคือมันต้องคัดไปเรื่อยๆเออคัดไปจนถึงนู่นละวันเก็บเกี่ยวเออวันที่เราเกี่ยวมือเอาก็ เบิ่งอีกเทื่อนึงพี่น้องเออเพราะว่าบางทีนี่ บางทีมันก็ถอดรวงเสมอกันนี่แหละพี่น้องแต่ทีนี้มันต่างที่เมล็ดพี่น้องเออมันอาจจะดูยากหน่อยแต่เราก็ต้องดูคือต้องคัดให้มันร้อยเปอร์เซ็นต์นะพี่น้องเออแต่สำหรับใครที่มีเครื่องคัดข้าวก็อันนั้นก็สะดวกสบายไปไม่ต้องซีเรียสแม่นบ่แต่สำหรับใครที่ไม่มีเครื่องคัดข้าวหรือว่า ใครที่แบบอยากคัดให้มันชัวร์ๆก็ เบื้องต้นก็ย่างเบิ่งเลยพี่น้องข้าวที่มันสี่กโรกิเดขึ้นมา สูงกว่าหมู่นะตัวนั้นแหละคือข้าวปนแล้วก็เม็ดมันสิแปลกประหลาดกว่าหมู่พี่น้อง อืมก็ประมาณนี้พี่น้องเทคนิคที่ผมเฮ็ด อืมก็ลองลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งพี่น้องคือมันทำได้แค่ช่วงนี้แหละช่วงนี้มันจะดูง่ายพี่น้องแต่ถ้ามันสุกมันเหลืองพร้อมกันหมดแล้วนี่มันสิเบิ่งยากแบบนั้นนะอืมอ่ะโอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ประมาณนี้อาจจะไม่มีสาระอะไรมากมายมาบอกเทคนิคดีๆสำหรับการพัดคัดไอ้พันธุ์ข้าวเนี่ยเห็นไหมนี่ เห็นบ่มันที่สูงกว่าหมู่นี่เห็นบ่ เห็นไหม เนี่ย เม็ดมันจะสั้นๆป้อมๆนี่แมนเลยแล้วนี่เอาออกทิมเลยเนี่ย ถึงออกทิมเลยอ่า โอเคครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้สวัสดีครับ